ครับพี่น้อง มื้อนี้พาออกไปหาเห็ดครับ โอ้ แล้วเบิ่ง หมอกแฮงครับพี่น้อง ขาวจั๊วะเลย หมอกแฮงหลาย แฮงอีหลีครับพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ ดอกหนึ่งครับ พุ้น ดอกหนึ่ง พี้อีกครับพี่น้องเอ้ย นี่ สามดอกครับพี่น้อง นี่ กำลังออกเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ โอ้ พุ้น แล้วพุ้นอีก ข้างล่างอีกพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับ นี่ ดอกงามๆครับพี่น้องเอ้ย นี่ จุ่มๆครับ นี่ครับ สุดยอดครับ ชุดหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ สองดอกครับ ใต้หินอีกครับ ฝั่งนี้อีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับ กำลังงามเลยครับพี่น้อง นี่บ่ ตัว สี่ดอก ห้าดอกครับ นี่ สองดอก ติดตามครับผม นี่ครับพี่น้อง อีกหมู่หนึ่งครับ อันนี้นะเป็นเห็ดน้ำหมากครับพี่น้อง นี่ครับ หมู่หนึ่งครับผม ครับพี่น้อง นี่เป็นเวลาตี 5 เกือบ 6 โมงแล้วครับ หมอกหนาแฮงครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ อู้ ป่าเห็ดหมอกหนาครับวันนี้ครับ เบิ่ง ครับพี่น้อง อีกสามดอกครับตรงนี้ครับ ดอกใหญ่ๆครับ นี่ดอกหนึ่งครับ สามดอกงามๆครับพี่น้อง ครับพี่น้อง อีกสี่ดอกงามๆครับ นี่ครับ งามๆเลยครับ ตรงนี้ครับ ดอกจุ่มๆครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ดอกหนึ่ง นี่ครับผม ขออนุญาตเก็บก่อนครับ ครับพี่น้อง นี่ครับ เจออีกหมู่หนึ่งครับ นี่ครับ ดอกงามๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ออกมาทางนี้ครับพี่น้องเลย ออกมาทางนี้ครับ นี่ อีกสามดอกครับพี่น้อง สี่ดอกตรงนี้นะครับพี่ ออกมาทางนี้ นี่ครับนี่ โอ้ ดอกนี้เหยียบครับ เสียดายครับ งามๆเลยนี่ พี่ครับ ดอกงามเลยทั้งพี่ครับพี่ ปาด สองดอก นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ สองดอกงามๆ ครับ นี่ครับ อู้ นี่ เฮ้ย โอเคครับ ขออนุญาตเก็บก่อนครับผม ครับพี่น้อง อีกสามดอกงามๆ ครับ นี่ครับ นี่ ดอกนี้บักใหญ่หนึ่งครับ นี่ครับ ดอกนี้ครับ โอ้ ใหญ่แฮง ขาวจั๊วะเลย ติดตามครับพี่น้อง ครับพี่น้อง อีกหมู่หนึ่งครับ นี่ครับ สามดอกนี่ ดอกใหญ่ๆ ครับพี่น้อง เบิ่งดอกนี่ งามๆ ครับ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ ยอดเลยครับหมู่นี้ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง พามาเบิ่งเห็ดหมู่นี้ครับ อุ้ย แล้วเบิ่ง นะครับพี่น้อง นี่ นี่ โอ้ มาบ่ทันครับ นี่ ดอกบักใหญ่เลย ถืกเจาะก่อนครับ นี่ ออกมาทางนี้ครับ นี่ครับ โอ้ พี้ครับ ทางพี้ครับ ออกมาทางพี้ครับ นี่ นี่ถืกเจาะ นี่ครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ เสียดายมาบ่ทัน ถืกเจาะก่อน แต่ว่าได้อยู่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บฝั่งพุ้นครับ โอเคครับ ติดตามครับพี่น้อง ครับพี่น้อง อีกหมู่หนึ่งครับ แล้วเบิ่ง นี่ครับ แล้วก็หมู่นี้ดอกสิบานแน่ครับพี่น้อง เฒ่าๆ แน่ครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ เบิ่งหมู่นี้ครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ ดอกบานๆ เฒ่าๆ เลยครับพี่น้อง นี่ โอ้ เสียดายหมู่นี้แฮงครับ เต็มเลยครับหมู่นี้ครับ แต่ว่าเสียดายบานนะครับ แต่ว่าก็เอาได้อยู่ครับพี่น้อง ติดตามครับผม ครับพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่อีกหมู่หนึ่งครับ นี่ครับ โอ้ย บานเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ออกมาทางพี้ครับ คือกระรอกกระแตกินครับ ออกมาทางพี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ดอกงามๆ ครับพี่น้อง เห็ดหน้ามอมเฒ่าครับ เฒ่าแฮง เฒ่าจนเน่าแล้วครับ โอ้ย พี่ครับ พี่น้อง เห็ดหน้ามอมออกมาทางพี้ครับ ดอกงามๆ ครับ สองดอกเลยครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ นี่ครับ ขออนุญาตเก็บก่อนครับผม ครับพี่น้อง โอ้ มาเจอเห็ดหน้ามอม แต่เสียดายเฒ่าแล้วครับ เบิ่งพุ้นน่ะ โอ้ พุ้น นี่ครับ ซื้อไปใบไม้ปกอยู่น่ะ เฒ่าแล้ว มันออกมาทางพี้ครับ พี่ พี่ไง โอ้ โอ้ ไปลักออกในยามใดอยู่เฒ่า พี่น้องเอ้ย เฒ่าเบิดเลยครับ ออกมาฝั่งนี้ครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ แต่ฝั่งนี้ได้อยู่ ได้จักหน่อยอยู่ นี่ ได้จักหน่อยอยู่ครับ แต่ว่าหม่องนั้นน่ะจางแฮงครับ แต่ว่ามาบ่ทัน เฒ่าเน่าเบิดเลยครับพี่น้อง เสียดายครับ โอ้ย นี่ครับ ขออนุญาตเก็บก่อนครับพี่น้อง เสียดายหลาย มันก็เฒ่า โอเคครับพี่น้อง ขออนุญาตเก็บก่อนครับ ครับพี่น้อง มาเจออีกหมู่หนึ่งครับ นี่ครับ โอ้ หลายครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับนี่ ดอกใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับ นี่ โอ้ ออกมาทางพี้ครับพี่น้อง พี้ พี้ พี้ครับ พุ้น คือปลายนิ้วครับพี่น้อง โอ้ โอเค ขออนุญาตเก็บก่อนครับผม ครับพี่น้องนี่ครับ ผลงานเฮาครับ อันนี้จะเห็ดอีหยังบ่ครับเนาะ บ่ฮู้จักชื่อ แต่เขาว่ากินได้อยู่ครับ เห็ดนี่ คล้ายๆ เห็ดหน้ามอม แต่บ่แม่นครับ สิแข็งกว่าเห็ดหน้ามอม เห็ดหน้ามอมสิเป็นประมาณนี้ครับ นี่ครับ เห็ดหน้ามอม อันนี้จะชื่อเห็ดหยังบุ เคยได้ยินแต่ก่อนเขาพาเอิ้นเห็ดอินทรีบ่ หรือหยังนี่นะครับเนาะ ครับ โอเคครับ ผลงานครับ ฝากติดตามนะครับผม